โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับเกมแข่งรถอีกเกมหนึ่งที่ไม่ใช่ Need for Speed <laughs> เดี๋ยวคนจะเบื่อ Need for Speed กันนะครับผมเราเล่นเกมแข่งรถอีกเกมหนึ่งชื่อว่า FlatOut ภาคแรก <laughs> ไม่เคยเล่นภาคแรกนะครับ เคยเล่นภาคสองกับภาค Ultimate อะไรไม่รู้อะเออ นั่นแหละนะครับผม ก็เลยอยากจะมาลองเล่นภาคแรกดูนะครับผม โอเค เรามาเริ่มเลยดีกว่า ตั้งชื่อ เอาสัตว์พิมพ์ไม่ได้ ต้องกดคลิก ชื่ออะไรดี เฮ้ย ไอสัตว์ชื่อช่องตัวเองไม่รู้ ไอสัตว์ เดี๋ยวนะ กดผิด พิมพ์ผิด ไป แค่นี้แหละ ผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้ชายดีกว่า Professional หรือ Normal เราต้อง Professional อยู่แล้วนะ ติดโอเค Option เดี๋ยวผมปิดเพลงดีกว่าว่ะ เดี๋ยวลิขสิทธิ์มา แต่เสียงเมนูไม่น่าจะติดลิขสิทธิ์เอาเสียงการแข่งแล้วกัน ปิด Doppler Doppler Effect คืออะไรอะ คืออะไร Doppler Effect อะ อืม force feedback เฮ้ยรองรับจอยพวงมาลัยด้วยเหรอ น่าสนนะ โอเค single player มา start <coughs> เลือกรถ รถอะไรดีวะ แรงมา โอ้คันนี้แรงมาเยอะแต่น้ำหนักเยอะ อืม คันไหนดี ถ้าดูสมดุลอ่ะคันนี้สมดุลน่าสุดสมดุลสุดแล้วคันนี้ แรงม้าดีน้ำหนักกลางกลางกลาง แต่น้ำหนักจะเบา ผมเอาคันนี้แล้วกัน สีแดงไป automatic แล้วกันเพราะว่า <laughs> เล่นคีย์บอร์ดมันลำบากมากนะครับเอาจริง ไป อะไรมีบอลมีโบนัสคืออะไร เอาบอลแล้วกัน ว้าว ไปเล่น ขวา โอ้โหรถออกตัวช้ามากสุดเกิน เออชนแหลก โอ้ พอมาเล่นตรงเกมนี้ปุ๊บไอ้เชี่ยการควบคุมแปลกๆเลยอะ ชินดีเฮ้ย เกมนี้รถเราพังได้นะครับผม ก็ระวังไว้ มันจะไม่เหมือน Need for Speed รถเราสามารถพังได้ครับ คน คนขับก็สามารถพุ่งออกจากรถได้ก็ระวังหน่อยเอ้ย ไม่ ไอ้ตากดแล้ววะ อื้ออ้าวเรียบร้อย ไม่ อืมมากูมากูมาแล้วกูมาแล้วเฮ้ยรถ อ้าวเชี่ยเริ่มใหม่ <laughs> ไม่ชินอ่ะ มันไม่ชินอ่ะเมื่อกี้ หมายถึงว่าเป็นการเริ่มต้นที่ ที่ดีครับเป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก เฮ้ย โอ้ยรถปัดรถปัดโอ้ยรถปัดโอ้ยรถปัด อืม เฮ้ย คือเราต้องชนอ่ะ เราจะได้ในตัดเพิ่มนะครับ เนี่ยต้องชนรถคู่ต่อสู้ด้วยเราจะได้ในตัด ไปแล้ว อืม เออแมวแมวแมว เกมนี้แรงจีค่อนข้างสมจริงอยู่ เกมนี้แรงจีค่อนข้างสมจริงอยู่ครับ แรงเฉื่อยอะไรอย่างเงี้ย ชนแม่ง กี่รอบสามรอบโอเค นี่ ชนแม่ง เออรถปัดไม่ ไม่ โอ้ยรถตีโอ้ย โอ้ย ทำไม handling แปลก handling ไม่แปลกจริงนะเนี่ย Oh my gosh ขอชนเอาในตัดหน่อย อืม รถเราสภาพเละมากอ่ะเออ ระบบควบคุมรถมันแปลกๆมากนะเอาจริง เอาไง เหาะดีกว่าไหม เหาะแล้วยังไม่ได้ในตัดพระเจ้า เออบุดหลังให้กูหน่อย เฮ้ยเกือบจะชนกำแพง นี่ ใช้ทักษะ Need for Speed ให้เป็นประโยชน์ รอบสุดท้ายละ Handling แม่งขับแปลกมากนะจริง มันมีปัดด้วยอ่ะ เฮ้ยออกนอกไปไม่ เฮ้ยแต่เราออกตัวดีกว่า รถเราเละมากอ่ะ <laughs> คุณผู้ชมเอ้ยแต่ผมเข้าเกียร์นี่คือแบบ ยากเลยอ่ะมันลำบากมาก ผมเลยต้องขออนุญาตเป็น automatic แล้วกันนะ มันยากจริง ไม่ห่อแล้ว ห่อแล้วไม่ได้เลยตัดเพิ่มจะห่อทำไมวะ ควบคุมไม่ได้เลยนะเวลาลงอะ ทำไมกูได้ยินเสียงเครื่องยนต์มันจี้อยู่วะ อุ้ย มาพี่ เอ้ย เฮ้ย โอ้ เออออกวงนอกไปมึงอ่ะ เออออกนอกไป ผมจะไม่ยอมเปิดในให้มึง เฮ้ยไดตัส โอ้ ชนะครับฮัลโหล โอ้โห นี่ เฮ้ย โอเค ได้หนึ่งพัน โบนัสอะไรวะเนี่ย อ๋อมีโบนัสชนด้วยอ่ะ โอเค โบนัสนี่คืออะไร อ๋อ โอเคไปก่อน เดี๋ยว part ละสองสนามพอมั้ง ไม่งั้นคลิปมันจะยาวไปมา จะได้เปลี่ยนรถได้หลากหลายขึ้นไง อันนี้เราสามารถจะฟาร์มตังได้ไม่เหมือน Underground สอง <laughs> เยียรันฟาร์มที่อะไรไม่ได้เลย เราก็ต้องมา manage ตังเพื่อจะอัพรถด้วย อันนี้น่าจะฟาร์มได้อยู่ เออ คือเกมเนี้ยคือ โอ้ย my gosh เอารถ โอ้โห รถเกย ไอ้เหี้ยรถเกย ไปไม่ได้ โอ้โห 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 ไปทันปะวะ เฮ้ย เราทันอยู่แล้ว โอ้ย เห็นไหม handling มันแปลกๆ เห็นไหม ผมว่าได้อยู่ ผมขอมีสมาธิกันขับอยู่ ผมว่าน่าจะแซงได้อยู่ อุ้ย ห่อได้นี่หว่า ทำไมกูไม่ห่อวะ โอ้ย ชนในตรงนี้มันจะมีประโยชน์อะไรโอ้โหรถมันปัดอ่ะ โอ้โห เอาใหม่ ไม่ <laughs> ไหวว่ะเหี้ยรถมันปัดอ่ะ รถขับหลังแล้วเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอคุณเลือกรถขับหลังอีกแล้วเหรอ นี่ชนเอาในตัดหน่อย อืม อืม โอ้ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ย ไอ้เชี่ยรถปัดอีกแล้วโอ้ยไม่ โอ้ย เละ ไอ้เชี่ยรถมันโอ้โหรถขับหลังหงุดหงิด กว่า Underground อีก อืม โอเคโอเคโอเค แต่ยังแต่เกมนี้ยังพอเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นเกม รถแบบชนแหลกไง ยังพอเข้าใจได้ครับ มันจะไม่เหมือน Underground สองที่แบบว่าไอ้เชี่ยเออมึง มึงแกล้งกูอะ อันนี้พอเข้าใจได้เพราะว่าเป็นเกมมันเป็นแนวแบบชนแหลกกันอะ อันนี้เข้าใจได้ ไปละ อุ้ยขับเร็วไปเดี๋ยวควบคุมไม่ได้เฮ้ย drift drift เฮ้ยอ้าเกือบจะ drift สวยละ เราต้อง drift drift เออ ควบคุมคันเร่ง ให้อยากถูกจังหวะ <laughs> น่ากลัว เหาะดีไหมเหาะดีกว่าเหาะ นำโด่งแล้วนำโด่งแล้ว เข้าในดิฟในดิฟใน เออก็ใช้ในตัดไปซิ ระวังสิ่งกีดขวางชนแล้ว มันทำให้รถเราไม่ควบคุมไม่ได้แล้วเนี่ย อีดิฟได้อยู่ โอ้ยนำโด่งว่ะ เหาะเหาะเหาะ เออรถควบคุมไม่ได้เฮ้ยควบคุมไม่ได้โอ้ยโอเคควบคุมได้อยู่ อืม อีกแลบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อี อี นี่นี่นี่เอาว่ะเออรถปัด อ๋ออีกที เฮ้ย หน้ารถไอ้เหี้ย เหลือแต่หม้อน้ำแล้ว ยับยุยี่มากเลยอะ เป็นไปไม่ได้หรอครับที่ที่เราแข่งแล้วเฮ้ย ชี้จะมาตกมาตายตอนนี้ดิ เป็นไปไม่ได้หรอครับที่เราจะแข่งแล้วรถเราแบบแข่งจบแล้วรถเรายังสภาพดีอ่ะ เป็นไปไม่ได้อ่ะ โอเค โบนัส สองคัน คือมันจะมีรถที่เรายังไม่ได้ใช้มีหนึ่งสองสาม สี่ มีสี่คัน ถ้าบริหาร บริหารที่ถูกก็ เฮ้ย อย่างละสองตาก็ได้ครับโอเค น่าจะฟาร์มตังได้ใช่ไหม เดี๋ยวผม ผมลองหน่อยดิ มันฟาร์มตังได้ใช่ปะ ถ้าฟาร์มตังได้นี่ไม่มีไม่มีปัญหาเลย เอา เอาไปสิ โอ้โห โอ้โหเกะกะเกิน โอ้โห อีชนแม่งเลย สุดเกิน เอาบล็อกทางกูอีกเจริญพร อืม เฮ้ยเราควบคุมรถมันได้ ฉันควบคุมมันได้แล้วฮะ เฮ้ยวู้ เฉยโอ้รถปัช เนี่ย ทางนี้ไม่มีจุดที่เราสามารถใช้ในตัดได้เลยมันโค้งหมดเลยอะ อืม โอ้ย โอ้ยเกะกะโอ้ย นี่ โอ้ยแต่ในตันนี่โหดจริง ยอมรับเลยว่าในตันไม่ ไม่โหดจริงอะ โอ้ เฮ้ย นี่ ชน อย่างเงี้ยไม่เสียทรงไม่เสียการควบคุมแต่ว่า แต่กูเนี่ยแหละจะเสีย เยอะ ด่าที่มันแทรกกลางไปเลย รอจังหวะรอจังหวะ ไป วู้ฝากระโปรงไปแล้วไปแล้ว เออ ทำอะไรมีแต่ นี่น้ำโด่งน้ำโด่ง อะไรวะเนี่ย เรียบร้อย ชนะ โอเค โอ้ยได้ตังค์จำนวนเท่าเดิมเลยเนี่ยไม่มีการลดเลย ก็ถือว่าฟาร์มง่ายอยู่ เนี่ยสามพันซื้อรถได้แล้วเนี่ยคันนี้ โอเค ไว้ต่อกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ